สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าที่ไร่สปช ที่เห็นนี่เป็นบรรยากาศของไร่สปช จะเห็นว่าไม่มีเสาไฟฟ้าเข้ามาในพื้นที่ไม่มีประปา แต่ว่าเราก็มีแท้งน้ำ แล้วเราก็มีปั๊มน้ำซึ่งต้องใช้พลังงานไฟฟ้า เรายังมีกาต้มน้ำไฟฟ้า มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้า มีพัดลม มีไมโครเวฟ ซึ่งเราทั้งหมดนี้อุปกรณ์ทั้งหมดนี้เรายังเราใช้ได้นะครับ เราใช้ได้ นี่เรามีเครื่องผลิตน้ำแข็งด้วยนะครับ เพราะว่าเราผลิตไฟฟ้าใช้เอง ผลิตด้วยระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นี่สองร้อยยี่สิบของเรามาจากทางนี้นะครับสองร้อยยี่สิบของเราก็จะมี เซอร์กิตเบรกเกอร์เอาไว้ควบคุมไฟฟ้าโซนต่างๆ เรามีปั๊มน้ำสองร้อยยี่สิบโวลต์ขนาดหนึ่งแรงม้า สามตัว สี่ตัว เราก็ใช้ได้ ไฟสองร้อยยี่สิบนี้มาจากไหนก็มาจาก เห็นไหมครับ มาจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ฮะ นี่สังเกตดูที่หน้าจอ นี่แผงโซลาร์เซลล์จะจ่ายไฟมาเข้า แยกมาเข้าแบตเตอรี่ แล้วก็แยกเอาไปแปลงเป็นสองร้อยยี่สิบ เอาไปใช้กับโหลด อะไรเนี่ย ไฟที่เราใช้ก็นี่ เอ่อ อินเวอร์เตอร์เป็นขนาด เอ่อ ห้ากิโลวัตต์ของแดดเสรี ใช้มาแล้วสองปีก็ยังโอเคอยู่ ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ คราวนี้เราจะดูว่า อ่าแล้วพลังงานไฟฟ้าเอามาจากไหน เอามาจ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ นี่ครับ นี่แบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เข้าทางนี้นะครับ แล้วก็นี่แผงโซลาร์เซลล์ พี วี เข้าทางนี้ แล้วมันก็จะผลิตมาเป็น เอ ซี ทางนี้ครับ เอ ซี ก็ไปเข้าตู้เมื่อกี้นี้นะครับ เป็น เอ ซี เป็นไฟบ้านเลย อันนี้เป็นเซอร์กิตเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่แบตเตอรี่จ่ายเข้าไปในอินเวอร์เตอร์ แล้วก็อันนี้เป็นตัวควบคุมแบตเตอรี่อีกทีเป็น บี เอ็ม เอส จะเห็นว่ามีสองตัวเนื่องจากว่าเรามีแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ สองชุด เราก็ต้องมีตัวควบคุม สองชุดนะครับ โดยตัวควบคุมนี้จะเข้าไปควบคุมแบตเตอรี่เข้าไปเช็คตรวจสอบแบตเตอรี่ทุกก้อน ที่เรามีอยู่ แล้วก็ที่เห็นนี่เป็น Active Balance ทำให้ไฟในแบตเตอรี่เท่ากัน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นี่แบตเตอรี่นี้เป็นลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ อันนี้หนึ่งชุด หนึ่งร้อย แอมป์ อันนี้อีกหนึ่งชุดอยู่ในนี้ นี่ฮะ ก็เป็นสองชุดก็สองร้อย แอมป์ แล้วก็ตู้นี้ก็เป็นชุดของแผงโซลาร์เซลล์ ไฟจากโซลาร์เซลล์บนหลังคาก็จะเข้ามาผ่านเซอร์กิตเบรกเกอร์ พวกนี้เอามารวมกันที่เซอร์กิตเบรกเกอร์นี้ แล้วก็ผ่านเซอร์กิตเบรกเกอร์ตัวใหญ่ อันนี้เป็นกันฟ้า กันฟ้าผ่านะครับ ซึ่งแผงบนหลังคาเดี๋ยวจะพาไปดูในคลิปถัดไป สังเกตว่าพวกระบบไฟฟ้าจะเห็นว่ามีตู้ control มีขาตั้งมีอะไรเนี่ย เห็นว่าของเราทำอย่างดีเลย เพราะว่าทำมาจาก พี ดับเบิลยู เอ็ม บริษัท พี ดับเบิลยู เอ็ม ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับตู้ control นี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว โอเคนะครับ ระบบไฟฟ้าก็เราก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องพึ่งการไฟฟ้าภายนอก